สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีขึ้นสู่สังคมกันนะครับผมครับวันนี้เรามาเข้าคลิปการพยากรณ์นะครับผมดาวศุกร์ย้ายนะครับผมประจำ เดือนพฤษภาคมกันนะครับผมดาวศุกร์นี้ที่เราเลือกคอนเทนต์นี้มานะครับผมมันมีปัจจัยนะครับผมมันจะมีดาวเสาร์นั่นนะครับผมมาตีโกนกันนะครับผมมีปัจจัยอื่นที่จะเข้ามาทำให้ดาวศุกร์ของเรานั้นหมายถึงดาวธาตุน้ำของเรานั้น เกิดการเผาไหม้หายไปอย่างรวดเร็วแต่ละราศีนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันนะครับผมครับก่อนจะเข้าไปติดตามรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับผม
ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผมชาวราศีเมถุนกันบ้างนะครับผมจะมีเกณฑ์อะไรบ้างนะครับผม ที่มีการย้ายของดาวศุกร์นะครับผมดาวศุกร์นั้นจะมีการย้ายนะครับ ช่วงวันที่4พฤษภาถึง30พฤษภากันนะครับผมของปี66นี้นะครับผม ครับเดี๋ยวเราจะมาบอกนะครับผมว่าข้อดีข้อเสียนะครับผมมันมีอะไรกันบ้างนะครับผมชาวราศีเมถุนนะครับผมอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมโอ้ขออีกทีดีกว่า เดี๋ยวพอดีดาว6ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้เช่นเดียวกัน ชาวราศีเมถุนนะครับผมอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมโอเคดาวศุกร์ของเก่านะครับผมอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมได้เดินทางมาปุ๊บ เข้ามาในตำแหน่งนี้กันนะครับผม อยู่ในตำแหน่งลักเลยครับผมโอเค ดาวศุกร์นั้นเข้ามาในตำแหน่งทับลักแล้ว ปุ๊บดาวเกษตรของราศีเมถุนก็คือดาว4นะครับผม โอเคดาวศุกร์เก่านั้นก็เกษตรก็คืออยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมกับตำแหน่งนี้นะครับผม โอเคปุตตะกันนะครับผม มานะครับผม ศุกร์เข้าตำแหน่งนี้ความหมายคืออะไรนะครับผมอันดับแรกเลย เข้าราศีเมถุนราศีเมถุนมีอะไรดีบ้างครับผม เป็นภพของการสื่อสารนะครับผมเป็นภพของการสื่อสารโดยการใช้เสน่ห์ไหวพริบปฏิภาณนะครับผมเลข4กันอยู่ตรงนี้ เป็นเรื่องของไหวพริบปฏิภาณที่ดีและก็การมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม อันนี้คือข้อดีของการที่ดาวศุกร์เข้าในตำแหน่งนี้เลยนะครับผม ครับ โอเคเข้ามาข้อจะให้ดีอีกอันนึงก็คือเป็นภพปุตตะนะครับผมไม่ใช่อะไรเรื่องของความรักอีกแล้วภพปุตตะนะครับผมจะเป็นคนสนใจเกี่ยวกับเรื่องของเพศตรงข้ามอยู่เสมอๆอยู่ตลอดเวลานะครับผมในช่วงนี้ ความเสน่ห์ก็มีสนใจกันเรื่องเพศตรงข้ามน่าจะได้ดีกับเรื่องนี้แล้วล่ะครับผม โอเคครับผมฮะ ในช่วงนี้นะครับผมที่เราบอกว่าเรื่องของพวกนี้จะดีปุ๊บ แต่เอาเรื่องของข้อเสียมาให้ดู ข้อเสียจะมีเกณฑ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับผม ด้วยการพยากรณ์แบบเรือนธาตุกันขึ้นมานะครับผม ดาวน้ำนะครับผมอยู่บนธาตุลมกันนะครับผม น้ำอยู่บนธาตุลมฟังแล้วเหมือนน่าจะเข้ากันดีนะครับผมครับ ลมนะครับทำให้น้ำนั้นระเหยได้ แต่น้ำนั้น ก็ยังคงอยู่ ก็คือสรุปไปว่ายังอยู่ทั้งสองฝั่ง สรุปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ก็คือ ต่างคนต่างอยู่ยังมีทั้งสองแบบอยู่ ซึ่งมันเข้ากับ ตัวของราศีเลยราศีเมถุนนะครับผม สัญลักษณ์คืออะไร คือผู้หญิงสองคน สรุปว่าต่อให้มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามก็ตาม แต่ก็มีคนหลายคนอยู่ดี เราก็เลยตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปทางไหนดี 1 2 3ไปกับคนนี้อ่ะก็ได้ แต่ใจก็รู้จักชอบหรือเปล่า เอาไปก็ลองดูคนนี้ คนนี้ก็มานั่น ก็คือสรุปว่าจับปลาหลายมือจนทำให้ตัวเองตัดสินใจไม่ได้เลยนะครับผม อันนี้คือข้อเสียเลยนะครับผมของการที่มีดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งนี้ ก็เลยจะบอกว่าต่อให้ถึงจะมีเสน่ห์แต่ ผลลัพธ์ของมันก็จะเกิดแบบนี้ขึ้นนะครับผม ในช่วงเดือนพฤษภาตรงนี้ ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งนี้อีกต่างหากอ่ะการเงินกับความรัก มาอาจจะต้องมองใหม่แล้วนะครับผมว่าความรักที่เกิดขึ้นอาจจะกลายเป็นความทุกข์ซะงั้นแทนมีคนเข้ามาก็จะกลายเป็นความทุกข์ซะงั้น เพราะตัวเองเลือกไม่ได้ ตัวเองตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงดีลังเล เดี๋ยวไงดีเดี๋ยว รับโทรศัพท์ดีไม่รับดีนั่นนี่นี่กลายเป็นความทุกข์ไปละ 2เรื่องของการเงินนะครับผม เข้ามาตำแหน่งนี้นะครับผมความจริงแล้วน่าจะดีนะครับผม1จากภพของเมถุนนะครับผมอริจะเข้าตรงนี้ในตรงนี้จริงๆแล้วถ้าตอบว่าพูดผิดวินาจะเข้านะครับผมก็ให้เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ให้ระวังนะครับผม และพอดีดาวศุกร์ได้มาเจอกับดาวเสาร์ในตรงนี้เลย ก็ให้ระวังเลยครับผมเรื่องของค่าใช้จ่ายล้วนๆนะครับผม ดาวศุกร์ดาวเสาร์นะครับผม ศุกร์เข้าเสาร์แทรกนะครับผมเหมือนเสี้ยนตำอยู่ข้างในนะครับผมเดินเดินไปปุ๊บเอ้าเจ็บอีกแล้วค่าใช้จ่ายมาอีกแล้วเดินเดินไปเหมือนไม่เจ็บเอาเจ็บอีกแล้วค่าใช้จ่ายตามมานะครับผม ก็เลยจะบอกว่าการพยากรณ์ความรักการเงินมีเข้ามา แต่เรื่องของเพศตรงข้ามนั้นก็จะทำให้เราเกิดความทุกข์ในที่สุด เรื่องของการเงินถ้าไม่เซฟวิ่งให้ดีก็จะมีความทุกข์ในที่สุดเช่นเดียวกันนะครับผมครับ ขอให้โชคดีทุกท่านครับชาวราศีเมถุนครับ
ครับจบไปแล้วนะครับผมสำหรับแต่ละราศีนะครับผม ช่วงนี้นะครับผมช่วงเดือนพฤษภาคมครับก็บอกกันอีกทีนะครับผมระวังไว้เกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นกันนะครับผม ครับ ส่งท้ายกันนะครับผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆนะครับผมที่ให้โอกาสเรามีประสบการณ์มาที่นี่นะครับผมที่เซี่ยงไฮ้นี่นะครับผมครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ